สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมา พูดที่มาที่ไปของสูตรปุ๋ยแต่ละสูตรนะครับ เพราะว่าพี่น้องหลายท่านอาจจะไปเคยไปศึกษานะครับ จากแหล่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Google หรือว่าใน YouTube นะครับ แต่ละอาจารย์ก็บอกสูตร มาไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็จะมาสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับผม มันจะเป็นสูตรดั้งเดิมที่เราใช้มาหลายสิบปีแล้วนะครับ ถ้าเป็นนาดินทรายก็จะเป็นสูตร 16 16 8 นะครับ ส่วนนาดินเหนียวก็จะเป็น 16 20 0 นะครับ เดี๋ยวทีนี้เวลาเรารับรวงข้าวเราก็จะใช้เป็นยูเรียนะครับ พี่น้อง โดยที่นะครับสูตรดั้งเดิมนะครับ ที่เราใช้มาจะให้ความสำคัญกับทุกธาตุนะครับ ก็คือทั้ง NPK นะครับ แต่ว่าที่ใส่ปริมาณธาตุ K น้อยหรือว่าโพแทสเซียมน้อยก็เพราะว่า ให้ คำอธิบายไว้ว่าโพแทสเซียมมีอยู่ในดินเยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เข้าไปเพิ่มเยอะเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือสูตรดั้งเดิมนะครับ ส่วนสูตรใหม่นะครับ จะเป็นสูตร พวก28 20 15 5 20 นี้ก็คือจะมีธาตุฟอสฟอรัสที่น้อยนะครับ โดยที่มาที่ไปของสูตรนี้นะก็คือว่าเคยมีนักวิจัยนะครับ เอาต้นข้าวเอาเมล็ดข้าวนะครับ ลองไปสกัดหาธาตุอาหารที่อยู่ใน พืชในข้าวนะครับ ปรากฏว่าธาตุที่พบเยอะที่สุดก็คือโพแทสเซียมนะครับรองลงมานั่นก็คือไนโตรเจนนะครับ ส่วนธาตุที่พบน้อยที่สุดนั่นก็คือฟอสฟอรัสนะครับ นั่นก็คือที่มาที่ไปนะครับว่า เราไม่ต้องใส่ฟอสฟอรัสเยอะก็ได้นะครับ เพราะว่าข้าว ไม่ต้องการฟอสฟอรัสเยอะนะครับ ก็จะเป็นการประหยัดนะครับ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เจอปัญหาข้าวขาด จุลธาตุนะครับ พวกเหล็กทองแดงสังกะสีโมลิบดีนัมอย่างนี้นะครับ โดยให้เหตุผลว่าฟอสฟอรัสนะครับ จะไปจับกับ จุลธาตุเหล่านี้นะครับทำให้ พืชแสดงอาการขาดจุลธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ใส่ฟอสฟอรัสเยอะเกินไปนะครับ หรือว่ามีสะสมอยู่ในดินเยอะเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ข้าวของเราขาดจุลธาตุนะครับ นี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับว่า สูตรใหม่นะครับ หรือว่าที่วิจัยขึ้นมาใหม่ทำไมถึงใส่ฟอสฟอรัสน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายว่าทำไมบางคนก็บอกให้ใส่ 16 16 8 บางคนก็ให้ใส่ 15 5 20 อย่างนี้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมก็จะมาเรียบเรียงแล้วก็อธิบายให้พี่น้องเข้าใจโดยทั่วกันนะครับ และพี่น้องหลายท่านนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วเกษตรตามฝันใส่ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ ผมใส่สูตร 15 15 15 นะครับ บวกกับยูเรียในอัตรา3 ต่อ 1 นะครับ นั่นก็คือเอาปุ๋ยสูตร 15 มา3 ส่วนนะครับ แล้วก็เติมยูเรียไป 1 ส่วนนะครับ นั่นก็คือ3 ต่อ 1 นั่นเองครับผมเนี่ยจะให้ความสำคัญกับทุกธาตุเลยนะครับ ก็คือ ให้ความสำคัญทั้ง NPK นะครับ แล้วพี่น้องอาจจะมีคำถามว่า แล้วอย่างนี้ฟอสฟอรัสจะไม่เกินหรือนะครับ ผมคิดว่านาของผมนะครับ เป็นนาดินทรายนี้ มันไม่เกินหรอกครับ มันมีแต่จะขาดนะครับ ขนาดเราใส่ปุ๋ยทุกปีทุกปีนะครับ ข้าวก็ยังไม่มีอาการบ่งบอกเลยว่าปุ๋ยเกินนะครับ มีแต่จะหามาใส่เพิ่มนะครับว่า เราขนเอาข้าวเอาฟางออกจากนาทุกปีทุกปีนะครับ ปริมาณธาตุอาหารก็จะลดลงนะครับผม นี่ก็คือสูตรของผมนะครับ ส่วนพี่น้องจะใช้สูตรอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมแค่มาอธิบายให้ฟังว่า ที่มาที่ไปของปุ๋ยแต่ละสูตรมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า จะมีอะไรนำเสนอใหม่ๆมาให้พี่น้องชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ